ถ้าพี่น้องมีเบอร์ของกษัตริย์ องค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าดาราคนใดคนหนึ่ง หรือว่ามีมีโอกาสที่จะขับรถไปบ้านของใครก็ตามในโลกนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนอาจจะตื่นเต้นดีใจ แต่ว่าเรามีสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เรามีพระเจ้า เรา รู้จักพระเจ้า ที่ ไม่เพียงแต่ ฟังคำอธิษฐานของเราแต่ว่าตอบคำอธิษฐานของเราด้วยเหมือนที่พระธรรมหนึ่งยอห์นซึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์เบรนนอนน่าจะเคยพูดถึงไปเพราะฉะนั้น ในขณะที่เรามองหลายสิ่งอย่างว่าสำคัญ ว่าเร่งด่วน การอธิษฐาน วิงวอน ทูลขอต่อพระเจ้า มีผลต่อพี่น้องมากแค่ไหน ถ้าเราไม่อธิษฐานเลยเนี่ยกระทบชีวิตของพี่น้องไหม หรือว่าดำเนินไปได้ตามปกติผมว่าน่ากลัวนะ ถ้าเรา ไม่พึ่งพาพระเจ้าเลยเนี่ย พี่น้องคิดว่าพี่น้อง ดำเนินชีวิตต่อไปได้ไหม ปากอาจจะบอกว่าได้หรือว่าไม่ได้แต่ว่ามาดูสิ่งที่พิสูจน์ก็คือสิ่งที่เราทำในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นคำท้าทาย คำตักเตือนที่ผมจะบอกในประเด็นที่ห้าก็คือ ในขณะที่เรามองว่าหลายสิ่งอย่างสำคัญ อย่ามองข้าม พลังและความสำคัญในการอธิษฐาน หวังว่าพี่น้องอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน หวังว่าพี่น้องอธิษฐานเผื่อผม หวังว่าผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องเพราะว่า ถ้าเราไม่อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเพียงไม่กี่คนในห้องนี้ เราจะหวังให้ใครมาอธิษฐานเผื่อเรา เผื่อซึ่งกันและกันสามีภรรยาอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันหรือไม่ พ่อแม่อธิษฐานเผื่อลูกหรือไม่ลูกอธิษฐานเผื่อพ่อแม่หรือไม่ เราที่เป็นเพื่อนกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันหรือไม่ไม่ใช่แค่คำหนุนใจเพราะว่าคำอธิษฐานนั้นทรงพลัง เป็นสิ่งที่ทูลก่อต่อพระเจ้าเวลาเรามีปัญหาเวลาเราเจออุปสรรคเรา ไม่ใช่แค่บ่นนินทาหรือว่ากลัวกังวลแต่ว่าเรา ทูลขอต่อพระเจ้าหรือไม่